ทำอะไร ตัดใบข้าว แปลงนี้ก็ เรียบร้อย ตัดสองวัน อุ้ยแค่นี้เองมันกี่ งานล่ะประมาณสองงานกว่าๆ <laughs> ทำไมตัดช้าแท้ โอ้ยทอดไก่เสร็จ แล้วมาตัดตัดตะกี้เอง เรียบร้อย ตรงนี้ ประมาณสองงาน นิดๆมันเคยได้ เคยได้เท่าไหร่ล่ะ เคยได้ สิบกระสอบปุ๋ยเนี่ย ประมาณนี้ ไม่เคยทำได้เลย เมื่อสามปีที่ผ่านมา มันเคยได้ เมื่อปีที่แล้วก็ได้ ฝนไม่ตกเหมือนกับปีนี้แหละปีนี้นี่ ปีนี้หว่านได้สวยมาก เนี่ย คันนาเราก็ ปิดมือด้วยให้รถช่วยดันด้วย เนี่ยตามนี้ หว่านได้อย่างสวยเลย กะพอดีเป๊ะปีนี้ แต่ว่าน้ำน่ะ มันยังไม่มี ตรงนี้เนี่ยตรง ข้างๆเขาปลูกอ้อยนั้น เมื่อปีที่แล้วน้ำมันไหลมุ่นขึ้นนู่นแต่ปีนี้เขาดัน คันนาเตียนหมดเลยปลูกอ้อย เสร็จแล้ว เรากะว่า ให้น้ำจากตรงนี้มันไหลไปนู่นฝั่ง ทางตะวันออก แต่น้ำเดือนสิงหาเนี่ยไปปลายเดือนแล้ว ยังไม่เห็นทำท่าจะตกแบบแรงๆเมื่อวานนี้ตกหน่อยพอได้ชุ่มหน่อยนะ เนี่ย พอได้ชุ่มหน่อยจะให้น้ำมันไหลไปทางนี้แหละนี่นี่ ไปฝั่งนี้ โครงการเขา ไปทางไหนไปทางทิศตะวัน ตกออกทิศตะวันออก ของเราเนี่ยตรงนี้ พอน้ำมาปุ๊บให้มันไหลไปตรงนี้เลยนี่ เข้าไปตรงนี้เลย เนี่ย ตรงนี้ก็แดงๆหน่อยแต่ว่าตรงนู้นฝั่งนู้นน่ะ ออกเขียวแล้วเพราะว่าตัด แล้ว เมื่อวานนี้ฝนตกมาให้ชุ่มหน่อย ก็เขียวๆหน่อย ตรงนี้ก็ ปีนี้นะดูแล้วมันน่าจะดีกว่าปีที่แล้วด้วยซ้ำแต่ว่าฝนน่ะ นู่นทางฝั่งทิศตะวันออกนะเขียวๆที่เราตัดวันก่อนนู่น เริ่มออกเขียวแล้ว เมื่อวานฝนตก พอได้เปียก แต่วันนี้ก็ แห้งอยู่เหมือนเดิมไม่เป็นไรแต่กะว่าถ้า อีกอาทิตย์หนึ่งถ้าตกมาแรงมันก็ยังดีกว่าปีที่แล้วตัวนี้ก็สวยนี่เนี่ยแต่ออกเหลืองหน่อยไม่เป็นไร พอน้ำไหล น้ำมีเราก็ให้ไหลไปนู่นเลย นู่นไปทางทิศตะวันออกทางนู้น น่าจะดีขอบคุณสำหรับ เพื่อนๆ ก็ประมาณนี้ละแต่งเนี่ยแต่งคันนา นี่ เนี่ยตรงนี้ ถ้าน้ำมีประมาณสักหนึ่งเดือนจากนี่ไปประมาณกันยาเดือนกันยาน้ำเต็มๆนี่ น่าจะดีกว่าปีที่แล้วขอบคุณสำหรับเพื่อนๆทาง YouTube พามาดูนาดอน เอ๊ ทำไมต้องตัดใบข้าวเพราะว่าการตัดใบข้าวนั้น มันจะออกลูกสวย ออกหน่วยมันไม่ค่อยมีใบ จริงบ่จริงเพราะเราทำดูแล้วเมื่อปีที่แล้ว ไอ้ตรงไหนที่เราตัดมันออกหน่วยสวยมากเลยไม่ค่อยมีใบขอบคุณสำหรับเพื่อนๆทาง YouTube ทาง ที่ไหนก็แล้วแต่ทั่วทุกสถานที่ที่ที่ดูคลิปนี้ขอให้ท่านจงโชคดี ถูกหวยลอตเตอรี่รวยรวยรวยรางวัลที่หนึ่งจุ๊บจุ๊บ